ชัยสุรินทร์เกษตรแปรรูปไทย อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ผลิตภัณฑ์หลักน้ำกระเทียมดอง กระบวนการที่ต้องการปรับปรุง คือการขนลังไปส่งที่ห้องบรรจุ แนวทางการพัฒนาและนำเทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะไปประยุกต์ คือการออกแบบและพัฒนาระบบลำเลียงถ้วยน้ำกระเทียมดอง การออกแบบและพัฒนาระบบลำเลียงถ้วยน้ำกระเทียมดองสำหรับชัยสุรินทร์เกษตรแปรรูปไทย เพื่อให้มีระบบที่สามารถทดแทนการทำงานแบบเดิมที่ใช้แรงกดจากข้อมือของผู้ปฏิบัติงาน เทคโนโลยีที่นำไปประยุกต์ใช้ระบบลำเลียงถ้วยน้ำกระเทียมดอง หลักการทำงาน 1. ชุดประคองถ้วยน้ำกระเทียมดองออกมาจากเครื่องบรรจุน้ำกระเทียมดอง หลังจากซีลฝาถ้วย จะเป็นแท่งโลหะ เพื่อให้ลำเลียงถ้วยน้ำออกมา2แถว ก่อนส่งลงบนสายพานลำเลียง 2. เมื่อถ้วยน้ำกระเทียมดองตกลงบนสายพานลำเลียงที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า จะไหลไปสู่กระบวนการผลิตถัดไป คือกระบวนการบรรจุถ้วยน้ำกระเทียมดองลงบนถาด ซึ่งอาจจะปรับกระบวนการอื่นๆ มาแทรกเพิ่มเติมได้
สำหรับการปรับปรุงของระบบการลำเลียง ถ้วยน้ำกระเทียมดองนะครับ ก็จากเดิมนะครับที่จะต้องมีพนักงานในการ จัดเรียงแล้วก็ขนย้ายไปยัง ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะใช้พนักงาน2คน แต่เมื่อเราพัฒนาระบบลำเลียงตัวนี้แล้วนะครับ จะทำให้ด้วยช่วยลดนะครับ พนักงานได้ประมาณ2คนนะครับ แล้วก็ทำให้กำลังการผลิตเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ยประมาณ 4,000 ถ้วยต่อวันนะครับ ตอนนี้อาจจะขึ้นไปถึง 5,000 ถ้วยต่อวันครับ การปรับปรุงพัฒนาระบบ ลำเลียงถ้วยน้ำกระเทียมดองนะครับ ช่วยทำให้ลดพนักงานในการจัดเรียงและขนส่งได้ 2 คนนะครับ และทำให้กำลังการผลิตน้ำกระเทียมดอง ได้เพิ่มขึ้นจาก 4,000 ขวดต่อวันนะครับ เป็น 400 ขวดต่อวันครับ
สรุป การใช้เทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะของชัยสุรินทร์เกษตรแปรรูปไทย จากข้อมูลการทดลองใช้เทคโนโลยีมาช่วยในกระบวนการผลิต ทำให้สามารถเพิ่มผลิตภาพได้ และช่วยลดต้นทุนในการผลิต ซึ่งการประเมินมูลค่าจากการเพิ่มผลิตภาพ จะคำนวณจากต้นทุนแรงงานของพนักงานที่ทำหน้าที่ขนถ้วยน้ำกระเทียมดอง จากจุดบรรจุน้ำกระเทียมดอง ไปส่งยังจุดบรรจุถ้วยน้ำกระเทียมดอง ลงบนถาดที่มีการขนส่งระหว่างห้อง มีพนักงานรับผิดชอบ 1 คน คิดค่าแรงงาน 360 บาทต่อวัน เมื่อเปลี่ยนวิธีการทำงานมาเป็นการลำเลียงถ้วยน้ำกระเทียมดองระหว่าง 2 จุดการผลิตนั้น ทำให้ลดค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าแรงพนักงานได้ และมีต้นทุนพลังงานที่ใช้ขับเคลื่อนสายพานลำเลียงอยู่ที่ 33 บาทต่อวัน หากสถานประกอบการมีการทำงานที่ 300 วัน จะทำให้มีมูลค่าเพิ่มจากการปรับปรุงประมาณ 98,100 บาทต่อปี และเมื่อวิเคราะห์ในด้านอัตราการผลิตของสถานประกอบการจากการทำงาน พบว่าอัตราการขนส่งถ้วยน้ำกระเทียมดองเพิ่มขึ้นจากวันละ 4,000 ถ้วย เป็นวันละ 5,000 ถ้วย สามารถรองรับคำสั่งซื้อจากลูกค้าที่อาจจะสูงขึ้นในอนาคตได้ ขอขอบคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 2 พิษณุโลก กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม